สวัสดีครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับผม มื้อนี้กลับมาพ้อกับสองบ่าว เช่นเคยเช่นเดิมครับผมพาพี่น้องเที่ยวป่าเล่นป่าย่างป่าครับผมพาหาเห็ดไปนำครับผม นี่คือคลิปเบื้องหลังของสองบ่าวเด้อครับพาพี่น้อง ชมบรรยากาศครับผมหุ่นบ่าวต้นครับ
บอต้นสวัสดีครับ ย่างปลาน้ำกันครับผม
ใส่เบื้องอัปเดตมั้งหัน
โคมเดียวได้ครับพี่น้อง นี่ครับขึ้นมากกับหมานเลยครับผม
แม่นครับ
มีแต่จุ่มจุ่มครับ ไปไปหลุมกับสองบอยต่อเลยครับผม
นี่อกนกเน่าถิ่มเบิดครับอกนกยักษ์ครับผมทางนี้ อกนกธรรมดาบ่ได้ครับ เน่าถิ่มเบิด มีบ่ว่าโฮมทางพุ่น
อันนี้จีกันเนี่ยมันยังไงมืออื่นสิมาเบิ่ง
เริ่มทยอยออกหลายๆโฮมแล้วครับมื้อนี้ก็เห็นเริ่มเห็นโฮมที่บ่เคยเห็นแล้วครับ
เห็นแทบทุกโฮมเลยเนาะ
ครับ
มีส่วนหน่อยครับที่ยังไม่ทันเห็น
บรรยากาศในป่ามื้อนี้ก็ครึ้มคือเก่าครับผมเพื่อสิได้บูฝนออกกลับบ้านคือเก่าครับ
ดูคนออกจากฟ้า
แม่น ใยแมงมุมครับใยบักใหญ่ กล้องแนมบ่เห็น
อันนี้ก็ห่มหนึ่งนั่น ห่มง่ายไงในห่ม
บ่ได้พ้อ
แต่ยังไม่ทันเห็นแต่ยังหน่อยก็ไม่เห็น
ปกติตุกปุกจัก ตุกปุกตักปักอยู่แถวนี้ครับผม
นี่ตะกี้น้ำเดินเนี่ยโอ้ย พี่กาย
เป็นร้อยดอกครับทาง มันโผล่หรอบ่บ่ได้เห็นบ่
นี่ว่าแต่เห็นดอกหนึ่งเถอะ เห็นดอกหนึ่งครับ โอ้ยเห็ดนกไอ้เห็ดอกนก งามเลย
นี่เห็นบ่ครับอกนกยักษ์
นี่อกนกใหญ่เนาะ
พู้นน่ะ
อืม ดีละ สองมาเมื่อนี่สามปีก็น่าได้เก็บปีนี้แหละครับ
พู้นน่ะโอ้ ใหญ่อีหลีครับผม
เนียนครับ มีเห็ดสองคนนี้ครับ
ตัวนี้บางช็อตบางตอนสองบ่าวก็สิถ่ายพร้อมกับช่องหลักให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม เป็นคลิปเบื้องหลังอาจจะบ่ได้ถ่ายตอนเก็บ ให้เบิ่ง
โอ้นกนี่ก็เน่าไหม
ถ้า พี่น้องอยากเบิ่งตอนเก็บหลายๆเข้าไปเบิ่งในช่องเข้าป่าหาเห็ดเด้อครับผม
แมนครับผมเป็นช่องหลักของสองบ่าวครับ
ครับผมตัวนี้สองบ่าวถ่ายให้เบิ่งเบื้องหลังซื่อๆครับผม
แมนครับ สะอ่อนเนาะ
แม่น
อันนี้ก็แกงหวานแกงแสบเหมือนกันครับเห็ดอกนก
ไปย่างไปห่ม มีหลายหม้องอยู่เด้อครับแต่ว่าไปบ่ทั่วบ่ถึงครับผม เพราะว่าต้องปีนดอย
หลายเกิน เกินมาดอยเดียวกับเบิดเวลาแล้วครับผมสามโมงสี่โมงแรกแล้วครับ
วันนี้สองบ่าวก็สิบ่ได้ไปไกลแห้งครับผม
แม่ครับ
ไปเพาะ กลางๆครับผมก็สิพากันลงแล้วครับ
แม่น พักขาไปนำครับผมขึ้นสูงคู่มือไรก็ <laughs> ปวดขาครับ ก็สิปล่อยเวลาให้เพิ่นใหญ่ไปนำนะ
แม่นครับผมแต่ว่าบ่เหลือคือเก่า
สองมาว่ามาทีมชาวบ้านก็มากันครับผม
แม่นครับผมเพิ่นก็หากินคือเก่าครับผม
ผมว่าแล้วมามันจะเอ๋พี่น้องอย่างนี้ละ อ่ะผมผม ว่ามื้อนี้ขึ้นมาก็ถือว่ามาแล้วเด้
แม่นครับผม
ผม ผมแรกได้ มีแต่จูมๆครับผม
โฮมนี่เกือบร้อยดอกครับผม
อืม
ทุกเทื่อเลย
ถ้าโฮมนั่นออกโฮมนี่ออก
แต่ว่าทางนี่บ่ทันได้เห็นครับผม
อืม
ไปย่างเข้าไปข้างในบ่
หลักๆสิเป็นฟังฟีซะส่วนหลายเนาะ มาแล้วโอ้ย อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ
จอ
อย่าปากเด้อ
บ่าวต้น นี่บ่าวภูมิรักไทย
ว่าจะดีใจ มึงเนี่ยเห็นแต่อุ้ย
ป๊า
อุ้ย
ด
มันมีบักหลายนึงครับ
พี่พี่ นี่ครับ
อืม หมู่บ้านมายังบ่เห็นเลยนี่ พี่ครับ โอ้ยอีนั่นมันเตะกงหลังไว้นี่พุ่นดอกบานก็มี พี่พี่พี่
เอ้
อุ้ย
ย
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
ออกเต็มหุ้มเลยไปครับผม
พี่พี่ดอกนึง อู้ฝุ่นจะมี นี่ยังดอกแข็งดีครับ
จะว่าทางผมมีบ่
นี่เด้ใต้ใบไม้ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้เป็นซองดีๆครับ แต่สองเมาสิพยายามบ่เคลียร์เด้อครับผม เอาแต่ดอกเห็นครับ เห็นซ้ำนี่หรือเปล่า
พี่ข้างพี่มันครับผมมา เอา
สองสามสี่คุณนี่นะ
ป๊า ด ผมนี่ก็เริ่มมาแล้วครับผม
หมูว่าบ่ได้เขาฟังนี่
เดี๋ยวเด้อบ่าว โอ้จุ่มใหญ่แท้
เนียน ไอ้เจ้า พี่
คุณน่ะ
ขึ้นได้บ่นี่ขึ้นบ่ได้
อืม
นี่ครับ
ป๊าด
ปาด ดอกเห็นบ่พี่น้องมึงเนี่ย
พูดน่ะ
อุ้ยดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับ
โอ้ย เอา
นั่นห้องนั้นมาแล้วบ่ต้องไปเบิ่งเนี่ย
ไปย่างไปเบิ่งกันนะพ่อ ผมนี่เห็นแล้ว
ห้องนั้นมาแล้ว
ทยอยมากแล้วครับผม
มาจอบมึงคู่มือคู่มือครับบ่เห็น หมู่ว่านเว้นไว้มันมันมีมาพ่อ ห้องนี้ยังบ่ทันได้เห็นอยู่
ไปไปเบิ่งหุ่มทึ่ง
แม่นไป
ไปเบิ่งหุ่มทึ่งครับพี่น้อง เห็ดขาวดินก็หลายหลายแต่ว่ามันเปียกน้ำครับผม
เนี่ย บ่ดอกนี้ถึงมาใหม่กับมึง
แม่นบ่
จ้าสิบ่หลาย ที่ บานเริ่มบานเบิง
อืม
ที่มีคือข่าวดีเอ้ยเปื่อยเบิด
ตรง ฝนตกสองมือติดแล้วครับผม
หรือว่าสองสองมันนี่มันง่ายแล้วนี่
ผมแถวนี้มีแต่ดอกใหญ่ใหญ่เลยครับผม ป่านี่สิเป็นป่าทึบครับผม ทึบๆจักหน่อย
ผมนี่ยังบ่เห็น
ข้อยเห็นหยังแดงๆเอ้า
มาแล้ว มาแล้ว
นั่นเห็นบ่ถ้าสิมาดอกแรกครับผม
นี่ไงกันมาดอกแรกมาเลยบานมาทุกมือ
แม่นครับ
มือละดอกสองดอกสองมา
นั่น อืม โอ้สะอ่อนเด้ครับผม
นี่เปื้อนดินจังหน่อยเด้อครับนี่ จะออกมาสิ
แม่นครับผม ปากกาตานครับผม
จะออกหน้ามาสิ จะขึ้นที่นี่นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวสองบ่าวสีไทยพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม
มีคงมีมาก
ใส่ทำได
มีคง
ห่มนี่ก็แม่นบ่
ไปให้
เพิ่นออกเป็นห่มเด้อครับผมเห็ดก่อนี่
อันนี้บ่ฮู้จักห้องขันย่างไปทั่วๆนะ โอกาสหน่อยครับที่สิสิพ่อเนาะ
ครับ
ตรงยางไปน้ำหอมที่เคยเก็บเคยออกครับ ผมก็บ่ทันได้เห็น นะเบิ่งผมขางเจ้านั่น เอาอีกบ่
ครับ สองบ่าวก็มาจอบต่อทุกมือทุกมือครับผม เห็ดโค่นหลวงครับผมเห็ดถอดครับที่สองบ่าวมาเอา
โอ้ปีนั้น
ปีแรกแรกครับผม
ได้สี่ถุงดำครับ
แม่นครับพี่ครับพี่น้องจำได้เลยครับผมผู้ใดจำได้ว่าสองบ่าวเก็บเห็ดถอดอยู่นี่เม่นมาเด้อครับผม
แม่นเพราะว่าผมนี่ต้องมามาเก็บปีก่อนเนาะ
บ่าวพุ่มยางขึ้นมาแต่ผม
แม่
โอ้
ขาวเต็มนี่ครับผมเป็นโล่งเลย
ยืนถ่ายอยู่ผู้เดียวครับผมย่านก็ย่านเฮ็ดก็อยากได้ครับผม
<laughs>
<laughs> บ่าวต้นไปเอา ถุงดำอยู่ไส
เอาถุงดำพูน อยู่รถอ่ะรถอยู่ทั้งลุมเลย
เฮาได้เอามานำอยู่เที่ยวนั้น
ฮะ ออกมาเพราะว่าชุดก่อนเท่าใดอยู่ทั้งราง
บ่แม่นกลับไปเอาอยู่พุ่นน่ะอยู่แต่อยู่ห้องพักเฮาบ่
แม่นบ่น่าจะแม่น
แม่น
แม่นแม่น
อยู่บักไกลหนึ่งครับผมบ่าวพุ่มยืนถ่ายโอ้ย
เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นดอกกำลังดอกงะๆเนาะ
ครับผม
คุณก็เลยได้หลายครับ
แต่ว่า ปีมหันก็บ่ได้เก็บครับผมมันมาลัก
พี่หันพี่น้องพี่น้องคนมา
มันมาเอาไปก่อนครับผม
มาก่อน
สองบ่าวก็จะขึ้นดอยใหญ่แล้วครับผมไปเบิ่งอัปเดตเบิ่งบ่าว
เครื่องตาแล้วครับ
แดง
หลักๆก็มีแต่ดอกจุ่มเด้อครับหลายนี่
แม่นครับผม
ดอกบานกันมีบ่หลายครับผม
แดงคักแดงแน่
แต่ก็บ่ทันแล้ว <laughs> หอยแท้ๆนี่
ยังมีจุ่มน้อยๆอยู่ครับผม
แม่น เป็นละเอียดเด้อ
เกิดไปห่มได้ไหมห่มพุ่น
ไปเบิ่งห่มดิ
ห่มพุ่นพอได้บ่
ห่มที่อะไรเจ็ดแปดดอกดิ
โอ้ ไป
มันออกบ้างมาหอดไปเครื่องอยู่ดิ มันจะไปเห็น เรื่องคนนี้ได้ไม่ต้องไปพุ่น
ย่างนำบ่าวต้นไปเลยครับผม
นอนมากบ่เห็นบ่บ่เห็นเนาะ
นี่
แต่มื้อนี้บ่แน่
มีบ่ โอ้ยห่มข้างหน้า
นี่เข้าได้หนึ่งกับสองดอก ได้ได้ไม่มี เจ็ดดอก บ่เห็น
มันได้ออกพุ่น
บ่ได้ออกอีก
พุ่นเบิ่งพุ่นนั่นแถบมันว่า
ห้องนี้ก็แม่นนะแต่ตัวเครื่องผมมาแม่นเบิดเลย ครับผม
ห่มที่สองบ่าวมักเล่นสไลเดอร์ครับผม
แม่นให้จะออกจะออกมาแต่พูดเครื่องโอเค
เศร้าเมื่อยกันหวานครับผม เดี๋ยวพักกินน้ำจะข้าวครับ หาปลาต้นไม้น้ำ เอาน้ำครับผม นี่พกข้าวมานำแต่ว่าบ่ว่าต้นบ่ได้กินครับผม
นี่ครับ
เอาน้ำมาห้าขวดครับ กระหายน้ำครับผม
มีแห้งครับกินน้ำนะ
เดี๋ยวสองบ่าวพักจะเข้าครับผม นี่กระตาที่สองครับผม อ่ะมาลุ้นว่าสองบ่าวสีหมานซ้ำใดครับผมจังไปพอกันช่วงกลับบ้านเลยครับผมสองบ่าวสีย่างแค่ฮอดซ้ำนี่ครับผมมื้อนี้สองบ่าวบ่ได้เข้าไปปลูกข้างในครับผมพักขาไปนำ
แม่นครับผม
เดี๋ยว มื้ออื่น ค่อยลุ้นเบิ่งว่าสองบ่าวสีเข้าไปทางใดครับผม แต่ตอนนี้สองบ่าวสีพากันย่างออกไปแล้วครับ นี่ตาที่สองครับผม
พักขาไปน้ำครับพี่น้อง
ตาที่สอง
ตานี่จ้องแบบในเครื่องนี่เด้คุณ
แม่นครับผม
นี่จะจุ่มๆครับผม
ครับ
หันลงไปทางใต้ข้างใน มันจะปลาคอเบิดนี่
ใส่เฮ็ดที่ใส่บ้าง
พูดเห็ด
พุ่นทั้งไต่ปลากอเบิดเลยครับผม
แม่นเบิดเลย ต้องอ่อนแล้วนี่เงานี่สองดอกนี่
ทั้งมือตรงลงไปได้บ่าวมันมีปืนลาบอยู่ได้บ้าน
แม่น
น่ะปืนลาบนี่
จะเป็นห้องน้ำไปแล้ว
แม่
นี่สองดอกเงา สองดอกเป็นได้นี่
เก็บมาหันครับผม
คือว่ามีสามดอก
เห็นเห็ดแดงว่ามันทำดอก
อืมแสดงว่าห้องนั้นออกแล้ว
จุ่มใหญ่แห้งครับผม
โอ้ย เก็บไปเก็บมากก็จะเต็มตาสองแล้วครับ
ขึ้นไปทางไหนบ้าง
พี่แล้วยังออกมาผมไปขึ้นให้มันจังขึ้นง่าย
ผมครับสั้นถึงเครื่องสองบาวยางมาข้างล่างครับผม
แม่ครับที่มีทางย่างอยู่ครับผม
ทางไต่ข้างลงไปอีก
ลงไปได้อีกคุณ
ผมกอหลายหลายเป็นแต่เห็ดกอหลายนะ
ระวังระวัง
ข้างล่าง บ่เคยย่างลงไปจ้าเทื่อครับผม
นี่หัวหอยสมองนี่ละ
ครับ เป็นเป็นทางยางอยู่ครับผมยางลงไป
เวลาถึงเอาเสียงอยู่ไม่ต้อง
เนี่ย
เวลายางลงนี่ตึ๊ดๆๆไปเลย เวลาถึงเด็กบืนจังหน่อย
อันนี้สองเมาหากลับเด้อครับผม
อืม เดี๋ยวสิหาไปเอากระตา
แม่นครับ อู้รถสองเบาอยู่ผมครับผม อีกฝั่งหนึ่ง เห็นยังขาวๆ
โอ้โหทางยางมีข้างล่างไหม
อืม โอ้ฟังเสียงก้อนหินครับ โอ้
ผมมีอย่างอยู่เลย ปากคอปั๊บเลย วันนี้เราไปเห็ดเห็นเห็นเห็นก่อนนี้ต้องไปเอาปะเนาะ
ไป <laughs> ข้างล่างเป็นปืนหลาบเลยเหรอเปล่า
บอกว่ามันเป็นคลองน้ำไป
น่าไปปลุก มีอีกปลุกหนึ่งเด้ อ๋อปลุกหมองห้ายางอ่ะ
แม่น
ลัดลัดขึ้นทึ่งๆครับสวัสดีครับผม นี่เห็ด กระบาต้นอีกกระตาหนึ่งครับผม
ตอนนี้ก็เกือบเต็มครับผม
แม่นครับ พูดนะ อุ้ย
นี่จะเห็นดอกงามๆด้วยครับนี่
งามๆครับผม อ่ะ ยังพอคลิปเบื้องหลังไหมครับผม
งาม
สองบาวกับท้ายหมัวท้ายสัวไปนํเพื่อให้ให้ได้รับบรรยากาศเบื้องทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังครับผม
แม่นครับผม
ครับ ไป ก็สิมีบางคนที่บ่มักเนาะและ
แม่นครับผม
ถ้าคนที่บ่มักก็เข้าไปเบิ่งในช่องหลักเด้อครับผมเก็บเห็ดชิบชับชิบชับเลยครับ
ว่าตอนนี้สองบ่าวก็สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศว่าเป็นจั่งใดครับผมแล้วก็ทางขึ้นไปหาเห็ดสิเป็นจั่งใดครับผม
แม่นครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ บ่าวภูมิกับบ่าวต้นฝากไว้ส่ำนี้ครับผม บ่าวภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม